สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOBELCO นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK สองหนึ่งศูนย์ DLC แปดนั่นเองนะครับอ่า Mark Eight นะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง common rail นะไม่ได้เป็นเครื่อง direct ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่และก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องคอมตัวใหม่แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับอ่าทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของรหัส แอล ซี ของเขานะฮะที่ตามหลังตัวชื่อรุ่นของเขามาเนี่ยเขาจะบอกถึงตัวช่วงล่างของเขาที่เป็นช่วงล่างยาวพิเศษนั่นเองนะครับอ่า แอล ซี นะฮะ Long Chassis นะฮะเป็นตัวช่วงล่างยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหารถนะฮะเอาไปใช้งานที่ต้องการ balance ของตัวรถเยอะๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าพอช่วงล่างเขายาวแล้วเนี่ยการทำงานการรับน้ำหนักของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะกว่ารถที่เป็นช่วงล่างธรรมดานั่นเองนะครับเวลาทำงานเนี่ย balance ก็จะดีมากยิ่งขึ้นทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็พวกช่วงเฟรมเฟิร์มของเขานะฮะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมาสวยหมดเลยนะลูกค้าครับนี่นะฮะอารมณ์เนี่ยน่าจะเป็นรถที่แบบว่าใช้งานในร่มนะไม่ได้ลงดินลงเลนอะไรนะครับเพราะว่าสังเกตตัว track ของเขาเนี่ย track เขาจะมีตัวเกียร์ยางหุ้มมานะฮะก็คือถ้าเกิดสังเกตจากตัวเกียร์ยางของเขาเนี่ยเขาน่าจะใช้งานในไซต์งานก่อสร้างมานะครับเพราะว่าเนี่ยนะฮะช่วงล่างเนี่ยพอใช้งานในไซต์งานก่อสร้างแล้วเนี่ยช่วงล่างมันไม่ค่อยได้โดนดินนะฮะโดนเลนโดนอะไรเท่าไหร่นะฮะช่วงล่างก็เลยสวยมากๆนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านหน้ากระจกเนี่ยก็มีตะแกรงกันเศษวัสดุติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่หล่อมาก boom arm สวยหมดนะฮะลายแย็กนะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับนี่ SK สองหนึ่งศูนย์ ดี นะครับนี่สายใช้งานก่อสร้างตอบโจทย์แน่นอนนะตัวนี้นะครับบุ้งกีนะฮะแน่นอนมีตะขอยกหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่า สวยๆหล่อๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาก็แน่นอนนะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเก็บพวกกระบอกจารีนะฮะอะไรเล็บบุ้งกีสำรองเนี่ยก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขากันหน่อยนะครับ เจ็บ แห้งนะฮะตัวนี้นะครับปั๊มเปิมนี่แห้งกิ๊กนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะ SK สองหนึ่งศูนย์ DLC นะครับด้านหลังก็จะเป็น KOBELCO ตีตาแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพแผงหม้อน้ำด้านข้างกันนิดนึงนะฮะก่อนจะเข้าไปดูภายในหัวเก๋งนะนี่นะฮะสภาพหน้าตาแผงหม้อน้ำนะครับประมาณนี้นะแผงหม้อน้ำหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะเขาจะมีตัวสลับ control นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดหน้างานมีคนขับหลายคนนะฮะเราก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับให้ถนัดตามแต่ละคนขับแต่ละท่านถนัดได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control ที่ control นะฮะแบบรุ่นเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะครับแบบนั้นเนี่ยเสียเวลาหลายชั่วโมงนะฮะไม่ต้องแล้วนะฮะหมุนวาล์วแป๊บเดียวใช้งานได้เลยนะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ ชึบนี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับสวยนะชุดเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่มีตรงไหนที่แตกหรือว่าเสียหายเลยนะครับนี่ นะสวยมากนะครับ อ่า นี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกดตัว test ปง test ปั๊มให้ดูนะครับ นี่นะฮะนิ่มๆนะฮะ อ่ากดตัวลอยได้สบายๆนะอันนี้คือรอบต่ำนะลูกค้าครับก็กดตัวลอยขึ้นได้สบายๆเลยนะฮะ นี่ control control นะฮะทำงานได้ปกตินะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะกวักบูมเข้าออกนะครับได้ปกติเลยสวิงซ้ายสวิงขวานะฮะใช้งานได้ปกติดีมากๆนะครับอ่านะฮะปั๊มเปิมแรงไวตามไม้ตามมือนะเดี๋ยวลองตัวเดินให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะเดินหน้านะครับ <laughs> มอไซค์มานะฮะเดี๋ยวก็ชนซะเลยนะครับ <laughs> แซวแซวนะฮะอ่ะเดินหน้าถอยหลังปกตินะฮะตัวเดินนะฮะบิดตัวซ้ายขวาได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับตัวเดินก็ถือว่าแรงดีพร้อมลุยงานนะตัวนี้นะครับปั๊มดีตัวเดินดีเอาไปเนี่ยพร้อมลุยได้เลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นในส่วนของสภาพรอบคันสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับนะครับอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์นะฮะของเขานะฮะรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาใช้งานเป็นนะฮะเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตามใจ Mark Eight ของเราเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Hino นะฮะลูกค้าครับ เจ โอ ห้า อี นะตัวนี้นะครับอ่าเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า อี นะแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง Hino เนี่ยพวกกองอะไรนะฮะของเขาเนี่ยสามารถหาได้ง่ายและก็ที่สำคัญเนี่ยมีราคาย่อมเยานะฮะอ่าเพราะว่าเครื่อง Hino เนี่ยคือเครื่องตัวเดียวกับรถบรรทุกบ้านเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอะไรไม่ต้องห่วงเลยนะครับหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆเลยนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่แห้งๆสวยๆนะด้านลงด้านหลังสวยหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแพรนะฮะมอเตอร์สวิงของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่เมนลงเมนหลักเมนสายไฮดรอลิกต่างๆนะฮะแห้งกริกเลยนะครับอ่านี่กริบๆนะฮะหล่อมากนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOBELCO SK สองหนึ่งศูนย์ DLC ขีดแปดคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสาย Mark Eight ตัวใหม่เลยนะฮะแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะค่าตัวก็ไม่แพงนะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้นะฮะกับตัว KOBELCO SK สองหนึ่งศูนย์ DLC ขีดแปด Mark แปด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ